พระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยก็ไม่พ้นไปจากพระพุทธรูปมหามณีรัตน์ปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต พระพุทธรูปองค์นี้ประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปประธานในพระอุโบสถ และยังถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปประธานแห่งพระพุทธรูปในประเทศไทยทั้งปวงอีกด้วย พระแก้วมรกตนี้เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักขึ้นจากหินมีค่าที่เรียกว่าหยกอ่อน ตรงกับภาษาอังกฤษว่า เนฟไฟ มีความหมายพิเศษที่มีเนื้อหินเป็นสีเขียวเข้มคล้ายกับสีของมรกต ประกอบกับในสมัยนั้นยังไม่มีคำว่าหยกใช้ ดังนั้นหินมีค่าที่ออกสีเขียวทั้งปวงก็จะนิยมเรียกว่า หินมรกต และเมื่อนำมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปจึงเรียกว่าพระแก้วมรกตเพราะแก้วคือหินใส ที่ไม่ทึบแสง ทางด้านนักประวัติศาสตร์ศิลปะและนักโบราณคดีจัดให้อยู่ในรูปแบบของสกุลช่างศิลปะก่อนเชียงแสนถึงศิลปะเชียงแสนหรือในปัจจุบันจะนิยมเรียกว่าสมัยล้านนายุคต้น กำหนดอายุราวปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ถึงราวต้นพุทธศตวรรษที่ 20 คือราวพุทธศักราช 1850 ราวก่อนพุทธศักราช 1950 มีขนาดความกว้างของหน้าตักจากเข่าถึงเข่าประมาณ 19 นิ้ว และส่วนสูงขององค์พระพุทธรูปอีกประมาณ 28 นิ้ว ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้เคยเล่าว่าในส่วนที่อยู่ทางตอนใต้ของพระแก้วมรกตนั้นยังมีเนื้อหินหยกต่อเนื่องกับองค์พระพุทธรูปลงไป มีลักษณะเป็นเดือยหินหยกขนาดใหญ่มาก เนื้อหินหยกนั้นมีคุณภาพดีและมีสีเสมอเท่ากับองค์พระพุทธรูปมีความบริสุทธิ์ไม่มีรอยร้าวหรือเส้นใดๆในเนื้อหินหยกเลย สามารถนำไปตัดออกเสมอฐานขององค์พระแก้วมรกต ได้เคยมีผู้กราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วด้วย แต่ทรงมีพระราชวินิจฉัยไม่เห็นด้วยเพราะทรงเกรงว่าจะกระทบกระเทือนและเป็นอันตรายแก่องค์พระแก้วมรกต พระแก้วมรกตสร้างโดยใครสร้างเมื่อไหร่สร้างขึ้นที่ไหนไม่มีใครรู้พวกตำนานทั้งหลายก็ว่ากันไปอย่างสนุกสนานไม่ว่าตำนานหรือตำนานจะว่ากันอย่างไร นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ศิลปะก็ต้องยึดเอารูปพุทธศิลป์และพุทธลักษณะเป็นหลัก หากตำนานใดขัดแย้งกับรูปพุทธศิลป์ก็ต้องตกกันไป พระแก้วมรกตถูกค้นพบในกรุพระเจดีย์ขนาดย่อมที่วัดป่ายะหรือวัดป่าเยียะอันแปลว่าวัดป่าไผ่ในอำเภอเวียงในจังหวัดเชียงราย ปัจจุบันคือวัดพระแก้วเชียงราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เชื่อกันว่ากษัตริย์แห่งเมืองเชียงรายขนาดนั้นคือพระเจ้ามหาพรหมซึ่งเป็นพระอนุชาของพระเจ้ากือนา เจ้าผู้ครองหัวเมืองฝ่ายเหนือสามหัวเมืองคือเชียงราย เชียงแสน และเมืองฝาง ได้นำปูนเข้าพอกทับองค์พระพุทธรูปเดิมที่เป็นหยกเขียว และได้ลงรักปิดทองทับไว้ จนดูไม่ออกเลยว่ามีเนื้อหินมีค่าซ่อนอยู่ภายใน และได้อัญเชิญเข้าประดิษฐานไว้ในกรุของพระเจดีย์เพื่อซ่อนข้าศึก ซึ่งในขนาดนั้นคือเมืองเชียงใหม่ ต่อมาเมืองเชียงแสนพ่ายแพ้สงคราม และตกเป็นเมืองขึ้นของเชียงใหม่ เรื่องราวของพระแก้วมรกตก็เงียบหายไปพร้อมๆกับการสูญหายของพระพุทธรูปองค์นี้ ต่อมาในปีพุทธศักราช 1979 ได้เกิดฟ้าผ่าลงที่องค์พระเจดีย์ที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตทำให้องค์เจดีย์ทลายชำรุดลง พบว่ามีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ภายใน จึงได้อัญเชิญออกมาไว้ที่โถงของพระวิหารของวัด เมื่อโดนลมโกรกและไอแดดไม่นาน ลักและปูนที่หุ้มองค์พระพุทธรูปก็แห้งแล้วจึงเกิดรอยกระเทาะขึ้นที่ปลายพระนาสิกหรือปลายจมูก เมื่อเจ้าอาวาสและผู้คนทั้งหลายเห็นเข้า จึงชวนกันกระเทาะลักและปูนที่ฉาบองค์พระพุทธรูปนั้นออกจนหมด พบว่าพระพุทธรูปขัดสมาธิราบ พระหัตถ์แสดงปางสมาธิ เนื้อเป็นหินสีเขียวเข้มคล้ายกับมรกต จึงเรียกขานนามพระพุทธรูปตามที่ตาเห็นว่าพระแก้วมรกต ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ